เขาจัดสรรวัคซีนโควิด สิบเก้า กันแล้ว แล้วเมืองไทยเราจะได้ใช้หรือเปล่า สวัสดีค่ะ พบกันเป็นคลิปที่หกแล้วนะคะ ยังอยู่ในหัวข้อเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า กันอยู่ค่ะ เราตกข่าวอะไรกันไปหรือเปล่า เขาจัดสรรวัคซีนกันแล้ว ไหนว่างานวิจัยยังไม่เสร็จไง ใช่ค่ะ งานวิจัยยังไม่เสร็จค่ะ แต่บริษัท แอสตราเซเนกา ก็เตรียมพร้อมที่จะผลิตวัคซีนแล้วจำได้ไหมคะ ในคลิปก่อนเราได้บอกกันไปแล้วว่า ในกรณีที่งานวิจัยของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดเนี่ย วัคซีนได้ผลดี บริษัท แอสตราเซเนกา ก็เตรียมพร้อมที่จะเป็นผู้ผลิตวัคซีนนี้ออกมาให้ประชาชนได้ใช้กันนะคะ เรามาทำความรู้จักบริษัท แอสตราเซเนกา กันนิดนึง แอสตราเซเนกา เป็นบริษัทยาขนาด แปด ของโลกนะคะ เป็นลูกครึ่งระหว่างอังกฤษและสวีเดนนะคะ เดิมเป็นสองบริษัทคือบริษัท แอสตรา ซึ่งเป็นของสวีเดน แล้วก็บริษัทเซเนกา ซึ่งเป็นของอังกฤษ สองบริษัทนี้มารวมกันนะคะ และตอนหลังก็ได้ไปซื้อบริษัททางด้านไบโอเทคโนโลยีมานะคะ ทำให้มีศักยภาพในการผลิตสิ่งที่เรียกว่า bio product หรือในส่วนหนึ่งก็คือวัคซีนนั่นเองนะคะ งานวิจัยยังไม่เสร็จ แต่บริษัท แอสตรา ก็เตรียมที่จะพร้อมผลิตแล้วนะคะ โดยที่เมื่อวัคซีนเนี่ย แสดงผลที่ตามที่เราต้องการมาแล้วนะคะ ว่าในการมีความสามารถในการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย แอสตราก็จะได้มีวัคซีน supply ออกมาให้เพียงพอในการใช้ได้ทันทีนะคะ โดยที่ แอสตรา เนี่ยประมาณกำลังผลิตไว้ที่ สองพัน ล้านโดสนะคะ แล้วก็จะผลิตทันทีนะคะ ทำไม แอสตรา ถึงยืนยันกล้าที่จะผลิต ในทันทีนะคะ เพราะว่าถ้าวัคซีนออกมาแล้วปรากฏว่าไม่ได้ผลเนี่ย นั่นหมายถึงความเสียหายทางการเงินอย่างใหญ่หลวงทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนที่ต้องพัฒนาแล้วก็ต้องลงมือผลิตกันแล้วนะคะ supply ต่างๆนะคะ กำลังในการผลิตที่เทกำลังมาให้ในการผลิตวัคซีนโควิด สิบเก้า กัน อย่างเดียวเลยเนี่ยนะคะ ก็เป็นความเสียหายถ้าเกิดวัคซีนอันนั้นผลิตออกมาแล้วใช้ไม่ได้ผลนะคะ สิ่งที่ทำให้ แอสตรา เนี่ยกล้าที่จะ เตรียมการผลิตนะคะ ทั้งที่ยังไม่ทราบผลของวัคซีนเนี่ย เพราะว่ามีผู้ช่วยค่ะค่ะ ผู้ช่วยอันดับหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วองค์กรนี้เขาช่วยเรื่องการพัฒนาวิจัยการรักษาต่างๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลาต่อเนื่องอยู่แล้ว โดยเฉพาะในโรคที่เรียกว่าต้องใช้ยาเรียกว่า orphan drug คือยากำพร้านะคะ นั่นหมายถึงโรคนั้นเนี่ยเป็นกันน้อย แต่ยังไงก็ยังต้องมีคนเจ็บป่วยอยู่ โดยเฉพาะคนเจ็บป่วยเนี่ยมักจะอยู่ในประเทศที่ยากจนนะคะ องค์กรองค์กรหนึ่งที่ให้ ความสนับสนุนมาตลอดนะคะ ก็คือองค์กรของบิลเกตค่ะ ค่ะบิลเกตเนี่ยจะเซ็นสัญญากับ แอสตราเซเนกา นะคะ ที่จะให้ทำให้ แอสตราเซเนกา เนี่ยสามารถเริ่มผลิตวัคซีนได้ทันทีนะคะ นอกจากจะเซ็นสัญญากับบิลเกตแล้ว ซึ่งเขาประมาณไปว่าจะเซ็นสัญญากันในวันพฤหัส เข้าใจว่าเป็นพฤหัสที่จะถึงนี้นะคะ เพราะรายละเอียดของข่าวไม่ได้ระบุว่าเป็นพฤหัสไหนนะ แล้วนอกจากนี้แล้วก็ยังจะมีการเซ็นสัญญากับอีกสององค์กร ซึ่งเป็นองค์กรทางด้านสุขภาพ ซึ่งทั้งสององค์กรนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากบิลเกต ด้วยเหมือนกันนะคะ ไอเดียนี้เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคะ ณ ปัจจุบันนี้พวกกองทุนต่างๆ หรือแม้แต่รัฐบาลเองอ่ะก็จะมุ่งเน้นไปในการพัฒนาว่าต้องมีการต้องมีวิจัยวัคซีนออกมาต้องวิจัยออกมาแล้วต้องได้ผลอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นนะคะ แต่บิลเกตเนี่ยเขามีความคิดที่ก้าวไปหนึ่ง step คือวิจัยออกมาแล้วเนี่ยจะต้องในแง่ของการปฏิบัติเนี่ยต้องมีการปฏิบัติที่ต่อยอดไปด้วยคือได้ผลออกมาแล้วต้องมีวัคซีนออกมาใช้ทันทีนะคะบิลเกตถึงได้มุ่งเน้นในการสนับสนุนเพื่อที่จะให้มีวัคซีนออกมาใช้ได้ในในเวลาที่ทันท่วงที ซึ่งขอชื่นชมตรงนี้นะคะ เป็นการ พัฒนาแบบ ต่อยอดขึ้นไปนะคะ จากการวิจัยสู่การปฏิบัติซึ่งได้ผลอย่างดีมากทีเดียวนะคะ อยากให้หลายๆประเทศนะคะรวมถึงประเทศไทยเองนึกถึงตรงนี้ด้วยนะคะ อย่าคิดแต่ทำการวิจัยนะคะ นึกถึงว่าวิจัยเสร็จออกมาแล้วเนี่ยจะมีผลในเชิงปฏิบัติเนี่ยได้อย่างไรนะคะ แอสตราเซเนกาเองนะคะก็ได้ให้คำมั่นสัญญาว่าเขาจะไม่ทำกำไรจากวัคซีนนี้ในช่วงของการระบาด ไม่ได้บอกนะคะว่าถ้าหลังจากการระบาดแล้วจะเป็นยังไงต่อ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ยังดีนะ ในช่วงการระบาดนี้ยังไม่แสดงผลกำไรก็ยังถือว่าดีมากทีเดียวนะคะ โดยเขาก็จะให้ supply เนี่ยนะคะ สี่ ล้านโดสกับอเมริกาและอังกฤษนะคะ มีรายละเอียดปลีกย่อยแบบว่าอเมริกาจะได้ไป สามร้อย ล้านโดสนะคะ อังกฤษจะได้ หนึ่งร้อย ล้านโดส ก็ธรรมดาค่ะ คนอเมริกามีมากกว่า ก็ให้อเมริกาเป็นมากกว่านะคะ โดยที่การให้วัคซีน สี่ร้อย ล้านโดสเนี่ย หลังจากที่ได้ License Agreement นะคะ มาจากออกฟอร์ดซึ่งเป็นผู้พัฒนาวัคซีนนี้นะคะข่าวล่าสุดนะคะ เห็นเพิ่มจาก สี่ร้อย ล้านโดส เป็น เจ็ดร้อย ล้านโดสแล้วนะคะ โดยที่เขาเพิ่มว่าเขาจะ supply ให้ให้กับองค์กรพันธมิตรทางด้านวัคซีนอื่นๆด้วย รวมทั้งสิ้นเป็น เจ็ดร้อย ล้านโดสนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีการมีข้อตกลงกันนะคะ ในเรื่องของพันธสัญญาที่จะให้วัคซีนเข้าถึงได้โดยทั่วโลก โดยเขาได้ทำการตกลงกับองค์กรที่เรียกว่าเซปปี้นะคะ เซปปี้เนี่ยเป็นองค์กรที่ให้การสนับสนุนทางด้านการวิจัยและพัฒนา ยานะคะหรือวัคซีนต่างๆเนี่ยในกรณีที่เกิดโรคระบาดใหม่เกิดขึ้นนะคะ โดยที่เซปปี้เองเนี่ยก็จะเป็นพันธมิตรที่ให้เงินทุนในการพัฒนาการวิจัยอันนี้ แล้วก็จะเป็นผู้พัฒนาระบบการผลิตต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ อีกองค์กรหนึ่งนะคะที่มีส่วนร่วมนะคะ ก็คือเรียกกันย่อๆว่ากาวีนะคะ ใครทำงานเรื่องวัคซีนเนี่ยจะรู้จักกาวีเป็นอย่างดี กาวีนี่เป็นองค์กรนานาชาตินะคะ ตั้งขึ้นมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ เพื่อพัฒนาการเข้าถึงวัคซีนในประเทศที่ยากจนนะคะ โดยใช้ระบบคือ global mechanism นะคะ โดยที่กาวีก็จะได้รับการจัดสรรวัคซีนไป สามร้อย ล้านโดสนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเมืองไทยนะ โดยที่ คนที่จะได้รับจัดสรรวัคซีนจากกาวีเนี่ยนะคะ จะต้องเป็นประเทศที่ เข้าร่วมในกาวีนะคะ โดยเขาใช้หลักเกณฑ์อะไรในการที่พิจารณาว่าประเทศนั้นจะได้เข้าร่วมหรือเปล่านะคะ เขาดูจากดัชนีชี้วัดการพัฒนาประชาคม per capita นะคะ ที่เรียกว่า จี เอ็น ไอ นะคะ โดยที่ดูจากรายได้นี่แหละ แล้วมีข้อหนึ่งด้วยนะคะ เขาดูจากระดับระดับการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่สิ่งแวดล้อมด้วย จำได้ไหมคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เมืองไทยเราพยายามรณรงค์ตรงนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีระดับ จี เอ็น ไอ ที่ดีขึ้นนะโดยที่ จี เอ็น ไอ ที่จะได้เข้าร่วมอยู่กาวีเนี่ยนะคะ จะต้องมี จี เอ็น ไอ ภายใน สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อปีนะคะ ซึ่งเมืองไทยเราเองเนี่ยนะคะ มี จี เอ็น ไอ อยู่ที่ หกพันหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อปี มากกว่าระดับที่เขากำหนดไว้ สี่ เท่านิดๆเลยทีเดียวนะคะ เป็นตัวเลขเท่าไหร่กัน ก็คือเป็นตัวเลข หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ต่อเดือนนะคะ ซึ่งถ้าหมายความว่าถ้าเราจะเข้าไปอยู่ในกาวีเราจะต้องมีรายได้ของประชาชนเนี่ยนะคะ ประมาณ สี่พัน บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง ซึ่งเมืองไทยเราเกินจุดนั้นมาแล้วนะ อันนี้อาจจะเป็นข้อที่น่าดีใจหรือเปล่า แต่ว่าเราจะไม่ได้อยู่ในกาวี ซึ่งมันก็ส่งผลว่า เอ๊ะ แล้วเราจะได้จัดสรรวัคซีนมาใน สามร้อย ล้านโดสนี่หรือเปล่านะคะ ก็เป็นข้อสงสัยอยู่นะคะแล้วก็จริงๆเรามองมองประเทศแถบเพื่อนบ้านเรานะคะ ที่อยู่ภายใต้กาวีเนี่ยก็จะมีเขมร บังคลาเทศ พม่า เนปาล แล้วก็ปากีสถานเท่านั้น ไม่ได้มีเมืองไทยอยู่ในนั้นนะคะ อีกองค์กรหนึ่งนะคะ ที่จะมีส่วนร่วมในการผลิตวัคซีนออกมาให้ได้เพียงพอกันนะคะ ให้ได้มากที่สุดที่จะมากได้ใช้คำว่าเพียงพออาจจะอาจจะเกินเลยไปนะคะ ก็คือ Serum Institute of India นะคะ ขอเรียกย่อๆว่า เอส ไอ ไอ นะคะ เอส ไอ ไอ เนี่ยเป็นบริษัทเอกชนนะคะ สัญชาติอินเดีย เขาเป็นบริษัทที่มีการผลิตวัคซีนมากที่สุดในโลก โดย volume นะคะ นั่นหมายถึงว่าจำนวนการผลิตเนี่ยเขามากที่สุดในโลก แต่อาจจะไม่ใช่จำนวนเงินนะคะ เพราะว่าวัคซีนที่เขาผลิตขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมีราคาถูกกว่าวัคซีนในประเทศอื่นๆ ที่ผลิตโดยประเทศอื่นๆ โดยเฉพาะในทางด้านยุโรปและอเมริกานะ โดยที่ แอสตราเซเนกาเนี่ยก็จะให้ license ในการผลิตกับ เอส เอส ไอ เนี่ยให้ผลิต หนึ่งพัน ล้านโดสนะคะ ให้กับ ประเทศที่ยากจน เขาจะมีการแบ่งกันชัดเจนนะคะ ยากจนถึงปานกลางนะ โดยที่ เอส ไอ ไอ ก็สัญญาว่าจะผลิตให้ได้ สี่ร้อย ล้านโดสภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบ นี้นะ โดยที่ทั้งหมดทั้งสิ้นที่ทำการตกลงกันแล้วเนี่ยนะคะ โดยภายใต้ความคาดหมายว่าจะวัคซีนจะได้ผลหรือเปล่าในเดือนสิงหา เรายังไม่รู้เลยนะคะว่าวัคซีนจะได้ผลหรือเปล่า แต่ก็มีการเตรียมการกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และล่าสุดวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองสดๆร้อนๆนะคะ แอสตราเซเนกาก็มีการปิดดีลล่าสุดนะคะ ที่จะ supply สี่ร้อย ล้านโดสให้กับประเทศกลุ่มยุโรปภายในสิ้นปีนี้นะคะ เห็นไหมคะว่า ยังไม่รู้เลยว่าวัคซีนได้ผลกันหรือเปล่านะแต่ละประเทศนะประเทศหลักๆใหญ่ๆในโลกนี้ก็มาจองวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วอันนี้จะต้องเก็บไว้เป็นประวัติศาสตร์ของโลกเลยทีเดียวนะคะว่ายังไม่รู้เลยจะได้ผลไหมทุกหลายๆประเทศเนี่ยมาจองวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แหล่งข่าวแจ้งเพิ่มเติมว่าค่าใช้จ่ายในการผลิตวัคซีนและพัฒนานี่นะคะโดยออกฟอร์ดเนี่ยคาดว่าจะได้รับการชดเชยมาจากทางรัฐบาล นอกจากนี้เอง แอสตราเซเนกา ก็ได้มีการพูดคุยกับประเทศต่างๆอื่นอีกนะคะก็คือมีทั้งญี่ปุ่นรัสเซียบราซิลนะคะพยายามมองหาประเทศไทยก็ยังไม่มีนะจนถึงตรงนี้นะคะแล้วเขามีการพูดคุยกับจีนด้วยนะคะถึงแม้ว่าจีนจะได้มีการพัฒนาวัคซีนของตัวเองแล้วแต่ก็จะเป็นการดีนะที่ว่ามีวัคซีนที่หลากหลายเนี่ยก็จะดีกว่านะคะเรายังมองไม่เห็นประเทศไทยในการพูดคุยกันนะคะแล้วเมืองไทยเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ เขาบอกว่าวัคซีนเนี่ยจะได้ผลทราบว่าได้ผลหรือเปล่าเดือนสิงหาใช่ไหมคะประเทศไทยเพิ่งมีการประกาศกันมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าเราจะเริ่มงานวิจัยในมนุษย์ครั้งแรกก็ถึงเฟสที่หนึ่งเนี่ยเดือนสิงหานั่นหมายถึงประเทศอื่นเขาอาจจะเริ่มทราบแล้วว่าจะมีวัคซีนใช้กันหรือเปล่านะเราก็จะต้องตามหลังเขาอยู่แล้วนอกจากนี้แล้วยังไม่รู้เลยว่าวัคซีนที่ผลิตออกมาเนี่ย จะได้ผลหรือเปล่านะคะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อการวิจัยเข้าถึงเฟสสามแล้วเนี่ยนะคะเฟสสามเนี่ยจะต้องดูเพื่อว่าเทียบวัคซีนกับการไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันการเกิดโรคไหมเนี่ยนะคะซึ่งแน่นอนจะต้องทำในสถานที่ที่มีการระบาดของโรคจำได้ไหมคะวัคซีนของออกฟอร์ดเขาจะย้ายฐานขนาดอังกฤษมีเคสมากกว่าต้องเยอะเขายังจะย้ายฐานไปทำวิจัยที่บราซิลซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็น peak เลยนะคะในการเกิดโรคระบาดนะฉะนั้นเนี่ยแล้วเมืองไทยถ้าเราทำขึ้นมาจะถึงเฟสหนึ่งเฟสสองแล้วเราต้องคิดให้จบนะคะต้องทำเฟสสามด้วยเราจะไปทำเฟสสามที่ไหนนะเรามีกำลังในการที่จะไปทำที่ประเทศอื่นไหมเรามีพันธมิตรที่จะไปทำไหมและณเวลานั้นน่ะไม่รู้อาจจะคงเป็นปีหน้าแล้วเนี่ยวัคซีนเริ่มออกมาแล้วการระบาดของโรคก็จะน้อยลงไปอีกแหล่งที่จะทำ ผลิตที่เรียกว่าจะวิจัยวัคซีนก็จะน้อยลงไปอีกนะคะแล้วเราจะทำจบเฟสสามได้อย่างไรนะการจะเริ่มต้นเฟสหนึ่งนะเราอยากจะขอให้คิดไปถึงเฟสสามด้วยว่าแล้วเราจะจบเฟสสามได้ไหมนะคะอย่าไปทำแล้วไปค้างอยู่ตรงกลางนะเฟสต้นๆมันทำในประเทศที่ไม่มีการระบาดของโรคได้เพราะเป็นการดูระดับเอ่อเรื่องของ immune ที่เกิดขึ้นนะนอกจากนี้แล้วพอทำวิจัยเสร็จถ้ารู้ว่าวิจัยเราออกมาได้ผลดี เราจะมีกำลังผลิตที่ไหนนะ ตอนณตอนนี้แหล่งข่าวของประเทศไทยนะคะบอกมาว่าเราต้องจ้างต่างประเทศผลิตแม้กระทั่งวัคซีนที่จะมาทำใช้ในการวิจัยนะคะและต่อไปถ้าวัคซีนได้ผลล่ะเราต้องคิดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะว่าที่ไหนจะเป็นที่ผลิตวัคซีนให้เรานะคะ ความจริงประเทศเรามีบริษัทที่ผลิตวัคซีนได้นะถ้าวัคซีนไม่ได้แบบใช้เทคโนโลยีที่สูงมากเกินไปหรือถ้ามี ผู้วิจัยที่เขาพร้อมที่จะถ่ายทอดเทคโนโลยีมาให้เราเราพูดกันไปตั้งแต่ทริปแรกๆแล้วนะว่า เราสิ่งที่เราคาดหวังได้นะที่จะมีวัคซีนใช้คือ technology transfer นะคะ จนถึงตรงนี้เนี่ย เรามีความพร้อมในการพัฒนาอาจจะน้อยกว่าที่อื่นนะคะทำไมเราไม่ใช้เทคนิคอย่างที่ เอส ไอ ไอ นะกำลังทำอยู่ เอส ไอ ไอ อาจจะได้รับการติดต่อจากผู้วิจัยโดยตรงด้วยซ้ำเขาอาจจะไม่ได้วิ่งไปหาผู้วิจัยนะผู้อาจจะเป็นเราก็ไม่แน่ใจหรอกใครวิ่งไปหาใครแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยเขาตกลงกันแล้วว่าจะให้ เอส ไอ ไอ เป็นผู้ผลิตนะคะทำไมเราไม่เลียนแบบเขาหรือเราไม่ทำตาม pattern แบบนี้บ้างว่าเราในฐานะเป็นผู้ผลิตนะคะเราก็จะมีแรงต่อรองมีอยู่ข่าวนึงนะคะทางรัฐบาลอังกฤษเนี่ยบอกเลยว่ายังไงเนี่ยถ้า เอส ไอ ไอ เป็นผู้ผลิต รัฐบาล ของอังกฤษจะต้องได้รับการจัดสรรวัคซีนด้วยประเทศอินเดียจะต้องได้รับวัคซีนในโควต้านะคะให้คนในอินเดียใช้ด้วยนะคะถ้าเราใช้ pattern นี้ในการคุยพูดคุยกับผู้พัฒนาวิจัยวัคซีนเนี่ยเราก็สามารถจะต่อรองได้ว่าถ้าเราผลิตนะส่วนหนึ่งเราขอโควต้าใช้ในประเทศและอีกส่วนหนึ่งนะเราอาจจะ distribute ไปให้ประเทศเพื่อนบ้านแถวนี้ซึ่งกำลังหรือว่าเทคโนโลยีในการผลิตวัคซีนเขาเนี่ยยังสู้เราไม่ได้นะคะ ก็ได้แต่เป็นแนวคิดเนาะแล้วก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะอย่างน้อยถ้าใครมีโอกาสนะคะอยากจะให้ส่งแนวคิดนี้ต่อไปให้ผู้ที่มีอำนาจในประเทศในการตัดสินใจหรือวางแผนนะว่าไอเดียนี้เป็นอีกไอเดียหนึ่งไหมที่เราควรจะคิดว่าเราก็ผลิตเลยจากวัคซีนที่เขาพัฒนาและได้ผลนะคะที่เราวิจัยแล้วก็วิจัยต่อไปนะการพัฒนาเนี่ยมันดีอยู่แล้วล่ะนะคะแต่อาจจะได้ผลไม่เร็วและออกมาไม่ทันใช้ในการระบาดยุคนี้นะคะก็ไม่เป็นไรพัฒนาเอาไว้ให้มีวัคซีนเป็นของเราเองแล้วก็เป็นการต่อยอดความรู้เพื่อที่เราจะได้พัฒนาวิจัยทั้งยาและวัคซีนได้ดีขึ้นต่อไปในอนาคตขอฝากไว้แต่เท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเราจะมาเจาะลึกถึงละเอียดว่าทำไมวิจัย วัคซีนถึงต้องใช้เวลาแล้วเมืองไทยเราควรจะทำตามวิธีการไหน พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมฝากติดตามกันนะคะขอบคุณค่ะ